หิวข้าวแล้ว วันนี้อยู่คนเดียว สบายใจ แต่หิวข้าว วันนี้มาบริการประชาชน ยอดเยี่ยม บอกว่าจะพากันมาอยู่โรงพัก โรงพักเนี่ยว่าแม่นรีสอร์ท วันนี้มาบ่ายแล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย อ้าว มาแกงแท้ นี่ เห็นบ่ หน้าไม่ให้ แต่ใจมันรักไง หิวข้าว คนสวย คนสวย คนสวยเอาเนี่ยมาฝาก น้ำมาฝาก ชื่นใจสำหรับคนเป็นเบาหวาน วาสนาวางไหน วาสนาขายรถได้จักคันแล้วลูก กินได้ไหมพ่อ หิวข้าว รับแจ้งความตลอดเวลา เนี่ย ข้าวกล่องสวัสดิการของพี่เจี๊ยบผู้กำกับ วันนี้เป็นข้าวอะไรยังไม่รู้ เราจะดูก่อน หิวก็กิน ไม่หิวก็กิน อ้าว กล่องมุมกล่องคือประเทศไปไหนวะ สวัสดิการท่านผู้กำกับ อ้าว นิติพัฒน์มาท่านผู้กอง อันนี้เครื่องใน <laughs> ผัดกะเพราเครื่องใน ว่าไงลูก
แจ้งความได้ไหมครับ
แจ้งเรื่องอะไร
โดนโกงครับ
ลูก หนูเข้าไปหาร้อยเวรข้างในเด้อ ตรงเข้าไปข้างในเลยครับผม เนี่ยกะเพรา แต่ว่าคนสวยเอาอันนี้มาฝาก ไม่เข้ากับหน้าตาเราเลย ดูสิ ดูสิ ใครจะบอกอะไรก็ช่าง เราก็จะทานไหม สเต็กกำสันๆ คนสวยมาติดต่องานที่โรงพัก เจ๊ดวนไม่ต้องอิจฉานะวันนี้ มีคนมาเลี้ยงข้าวเรียบร้อยแล้ว สเต็กพี่น้อง สเต็ก สเต็กยังไงผู้ขายกินบ่เป็น เนี่ย สเต็กใช่ไหม หมูย่างใส่กระเทียมพริกไทย หมูย่างใส่ ใส่อะไรนะ แซ่บ สเต็ก <laughs> ผู้ขายเพราะว่าสเต็กน้ำแล้ว ขอบใจคนสวย อยู่โรงพักกันละ ข้างในเดินไปจอบเบิ้งดู สเต็ก หน้าเข้ากับหน้าเราแวะ บ่เข้าก็สิกิน นี่ สเต็ก เบิดคำสิเว้า สเต็ก แสดงว่า น้องเขารู้แล้วว่าเขาสิดังไปนา เพื่อจะกินสเต็กน้อย จะกินสเต็กได้ไหมพ่อน้อย เราไม่เคยกินสเต็กเราก็จะลองกินดูเขากินยังไงกันแบบนี้ อันนี้น้ำอะไร บอกข้าพเจ้าหน่อยนี่คือน้ำอะไร แสดงว่าใส่สลัดใช่ไหม บลูคือกัน เอมาบอกได้ไหมเอกินแบบไหน <laughs> อันนี้น้ำจิ้มสงสัยจะเป็นสเต็กนั่นแหละ กินแล้วเป็น กินได้เป็นเราก็เก็บไว้ก่อน เรากินได้อยู่อะ นี่มันมีน้ำจิ้มด้วยมีมีดด้วยเห็นไหมจึ๊กจึ๊กจึ๊ก โอ้ยอยากอายอยากของกินสเต็ก จับ <laughs> น้อยอากินแล้วเป็นบอกไอ้แน่เนี่ย น้ำยัง <laughs> น้ำอะไรเขาใส่กับอะไรใส่ผักเหรอ ใช่ไหมอลิสาบอก <laughs> ไอ้กินสเต็กบ่เป็น <laughs> เขาจะกินก้อยกับย่างซิ <laughs> สเต็ก ไม่รู้จะกินยังไงเพราะว่าเราไม่เคยกินไง ก็ไม่เป็นไร กินได้คือเขา กินไปแบบนี้ละบ้านๆ กินบ่เป็นพี่น้องจะบาผู้ขาเด้อ นักรถชุดดำมาแล้ว ทำอะไรทานก็ไม่รู้วันนี้ เขาก็จะได้กินนะ <laughs> ไม่ได้บอกว่าบอกผู้ขาพักกินสเต็กผู้ขากินบ่เป็น <laughs> มันก็บ่แล้วเขาคือเก่าล่ะ ไว้ก่อน
ครับลงได้ลงนะครับ
ฮะ
ลงอันนี้ครับ
ลงแบบไหน
แจ้งความนะครับ
เราทำยังไง เราถือว่าเขาโกง เราสั่งของใช่ไหม
เพราะว่า ครับ
สั่งของที่ไหน
เขาบอกว่า ตอนแรกผมโอนเงินไปให้เขาแล้วบอกว่า15 นาทีเขาบอกว่าเขาขออัปเดตไอ แอปก่อน15 นาทีแล้วเขาจะเอารหัสมาให้ครับแต่ว่ามันกลาย15 นาทีไปแล้วเขาก็ไม่ให้ครับ
แสดงว่าเขายังไม่ได้โกง เพราะว่าเขายังจะรอส่งของให้เราอยู่ใช่ไหม
น่าใช่
เขาส่งของน้องหรือยัง
แต่ว่ายังไม่ส่งครับโทรไปหลายครั้งแล้วครับ
อืม
ตั้งแต่ตอนเที่ยง
อืม
เที่ยง20กว่าๆนี่แหละครับ
ติดต่อเขาได้ไหมตอนนี้ไม่ได้เลย
โทรไปเขาก็ไม่รับครับ
ไม่รับ
ครับรับแต่ว่าบางทีเขารับแต่เขาไม่คุยครับ
อืมไม่เป็นไรหนูก็ไปเนี่ยเอาไปเอาตัวนี้มาเด้อไปปริ้นตัวนี้มาให้พ่อก่อน
ครับ
เนี่ยปริ้นตัวนี้มาแล้วก็มาหาพ่อเอาบัตรประชาชนมาด้วยนะลูกนะ
โอเคครับ
โอเคเรียนอยู่ไหน
อะไรครับเรียนอยู่โรงเรียนหนองไผ่พิทยาคมครับ
อืมไปปริ้นตัวนี้มาก่อนเดี๋ยวพ่อกินข้าวรอแป๊บหนึ่ง
โอเคครับ
โอเคนะครับสวัสดี หรือพยายามติดต่อเขาอีกไม่งั้นก็โพสต์ไปบอกเดี๋ยวกูแจ้งความเด้อบัตรเด้อ
ครับ2 วันมาถ้าเขาไม่ตอบคือแจ้งความได้ใช่ไหมครับ
แจ้งความตามนั้นแหละเลขบัญชีที่เราโอนเอามาให้หมด
โอเคครับ
ใช่ ก็ผ่ากับไป มันก็บ่แล้วคือเก่าหั่นล่ะผู้ใดสิว่าหยังก็สร้างผู้ใดสิว่าข่อยบ้านนอกก็สร้างข่อยสิกิน กะเพราแต่กับบันกินอีหยังหัวหน้าเป็นตาแซ่บแต่อย่าว่าเป็นตาแซ่บต่อกินสเต็กกินบ่เป็น <laughs> กินสเต็กเนี่ยเขาเจ้าซื้อมาให้นั่นล่ะมันกินบ่เป็นเฮ็ดจังไดกันน่ะ มาเบิ่งได้เป็นหยังแค่จะได้รักแด่สารวัตรน่าสิเอามาให้น่ะสิกินเป็นอยู่
ไม่ได้จอบเพิ่นเนี่ยน่ะ
ฮะ
ไม่ได้จอบเนี่ยน่ะ
ผู้ใดจอบอยู่ไส โอ้คนสวยทางขอนแก่นเขาก็สิจอบไปธรรมดาล่ะ <laughs> ก็มีความสุขให้เขาเจ้าจอบไป ผู้ใดมีความสุขก็จอบไป เอาบ่ได้ดังดอก อันกำปั้นทุบกินบ่เป็นดอกสเต็กนั่นน่ะแต่ว่าก็สิกินเพราะว่าเขาเจ้ารักษาสุขภาพอันนี้เขาสิกินไข่ดาวก่อน สายๆจักหน่อยนึงเขาก็สิกินอันนี้บ่สายแล้วแหละมันสิบ่บ่าย 3แล้วตินี่กินข้าวเที่ยง แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ งั้นก็กินสเต็กทีหลัง คนสวยใจดี ดวน กุหลาบสีบอกวิธีกินสเต็กให้นะ บ้านนอกจริงๆเราทำไมเป็นคนเช่นนี้ กินบ่เป็นสเต็ก แต่ว่ากินเบิดบ่ กินเบิดคือเก่าแต่บ่ถือสูตร <laughs> แต่ก็จะกินเหมือนเดิมมันแหละเพราะว่า พอดีไม่มีแป้ง กุหลาบสีกุหลาบไหนจะขายส้มตำวันไหน คือมาส้มตำกุหลาบสีอยู่ กุหลาบสีคนโชคดีช่วงนี้ เดินสายทำบุญ สงสัยจะหมาน ลอตเตอรี่อยู่ได้กันมา999997ไปมัน <laughs> อันนางตาดีกับนางตาดีก็เอาไว้ไปอยู่เต้าง้อยก็เอาไปอยู่ เด้อพี่น้องมาแล้วคนไปหาหมอไปยังไง หายหรือยังกลับมาหรือยัง มากินสเต็ก เขาแรกที่จะเขาแรกยังไงเขาเที่ยงต้องไปจากเด้อ สเต็กหมู นี่สเต็ก <laughs> ไม่ต้องใส่มีด ไม่ต้องใช้มีดเราใช้นี่เลย สเต็ก ดูสเต็ก กินแซ่บๆสุดยอด คนสวยมาฝาก กินบ่เป็นสเต็ก <laughs> มันก็กินผัดกะเพราคือเก่า <laughs> ไม่รู้ ไม่ธรรมดาจริงๆเรา ไม่เป็นจริงๆ ปาด กินว่าโดนแท้ นรเศรษฐ์ <laughs> 997 ได้อยู่เด้อ โอ้ แสดงว่าคนมีบุญ ท่านนรเศรษฐ์ อย่าไปบอกเพื่อน เพื่อนร่วมรุ่นเด้อ หมอลำไก่กินนั่น ตำสเต็กไม่เป็น <laughs> อย่าไปขายหน้ากันก็พอ รู้อะไรเกียบไว้ หืม เรียกหยังเพิ่ง
ได้
ป้าไป
ไปเรียกเอาแล้ว ไปเรียกกันนะ
ไปเรียกหยัง
เรียกประจำเดือน
จะโดนแล้ว
แม่นบ่
อีหล่า เจ๊ดวนลาบก้อย แลกลาบเลยวะ สเต็ก สเต็ก เขากินแล้วเป็น เขาก็กินแบบนี้แหละ แต่ผักชอบอยู่ แสดงว่าหน้าเขามีออร่าแล้ว สิไปทางเกาหลีแล้ว ไปทางญี่ปุ่นละ เขาเจ้าซื้อสเต็กมาฝาก <laughs> มื้อนี้มีความสุข บ่ได้แจ้งความกลับมามื้อนี้ บ่มีซีเรียสผู้ใด ก็บ้านมามื้อนี้ก็รับแจ้งความหลายอยู่ เพิ่งว่างพอดีได้กินข้าว ครับ ครับ นี่ละ เจ๊ดวนเราบอกวิธีกิน เขาก็กินแบบนี้ <laughs> น้องสาวคนสวยมาเยี่ยมโรงพักก็มาฝากของหวานด้วย พร้อมกับเบาหวาน แล้วก็มากินสวัสดิการพี่เจี๊ยบเหมือนเดิม ประการ แซ่บ อยู่ไสก็อยู่ได้ ได้จะไปอยู่ใกล้ขวยมดแดง เจ๊ดวนทำไมสวยขึ้นตรงนี้ เป็นเพราะสบู่เหรอ ป๊าด เอาไปก่อน ค่อยเว้ากันใหม่ มื้อแลงสิร้องเพลงให้ฟัง หาเพลงเกี่ยวกับสเต็กก่อนเด้อ แซ่บ บ่แซ่บก็สิกิน บ่เป็นหยังดอก บ่ได้กินสเต็กแล้วก็รอกินปลาเลยนะ ปลาหัวขาดจากชลบุรีก็ได้
ปัจจุบันโรงพยาบาลจุฬา 63 40 จร อยู่ที่ปั๊ม วันที่ 3 ที่ตัวแข็ง
28 เบาหนักเด้อ <laughs> อยากกินส้มตำเจ๊ อยากกินขนมจีนน่ะ เจ๊กุหลาบสี เจ๊นรพัฒน์ทำไมมั่ง เข้าบ้านสิจ้า บ่ธรรมดาเด้ เจ๊พัด สเต็ก สเต็ก อ้าง ซื้ออ้างอย่างเดียว มีคนซื้อสเต็กมาฝาก กินบ่เป็น <laughs> ปุ๊บ แต่ก็ไม่กิน